ทีนี้ประเด็นที่มีการเอาไปขยายความกันเนี่ยก็คือก็นี่ไง มันจะเป็นประโยชน์กับฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็จะเอาไปอ้างว่าเขาไม่ได้ล็อกเป้าโรงพยาบาล
อื
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการผิดหลง
ม
มันเป็นการผิดพลาด แต่ว่าท่านแม่ทัพบอกเลยว่า ผมดูแล้ว
ตั้งใจ
ตั้งใจมาในพื้นที่พลเรือน
มันเป็นร้อยลูก
คือถ้าพูดแบบนี้มันก็โอเคไง
เออ ใช่
ถูกไหมแล้วมันไม่ใช่ลูกสองลูกมันเป็นร้อยลูก
มันเป็นร้อยลูกจริง
ทั้งบ้านเรือนคนทั้งโรงพยาบาลนะ
ๆ มันมีหลักฐานด้วยอ่ะ
เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าเขาไม่ได้ล็อกเป้า นะหมายทางการทหารเนี่ยนะท่านบอกว่าเขาไม่ได้ล็อกเป้ามานะแล้วมันยิงไปไหนล่ะ นะผลลัพธ์มันก็มาที่พื้นที่พลเรือนนะ ท่านไม่ต้องเชื่อคนอื่นก็ได้ท่านเชื่ออดีตนายกเศรษฐาไหม อดีตนายกเศรษฐาทวีสินวันนี้ท่านโพสต์เฟซบุ๊กนะ ตอนแรกเดี๋ยวผมดูเฮ้ยท่านอดีตนายกเศรษฐาใช่จริงๆด้วย
ตัวจริงตัวจริง
ท่านบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้กับระเบิดจงใจละเมิดอนุสัญญาออตตาวาและการใช้อาวุธสงครามถล่มเป้าหมายพลเรือนการใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มโรงพยาบาล
อืม
รัฐบาลไทยโดยท่านรัฐมนตรีต่างประเทศต้องยื่นฟ้องผู้นำกัมพูชาต่อศาลอาญาระหว่างประเทศควบคู่กับการประจานพฤติกรรมอันชั่วร้ายให้โลกรู้ไปเลย
นี่ท่านอดีตนายกเศรษฐายังเห็นด้วยเลยว่า
จงใจ
การใช้อาวุธสงครามถล่มเป้าหมายพลเรือน ถล่มเป้าหมายคือพลเรือน
อือหือ
และ ใช้ปืนใหญ่ถล่มโรงพยาบาล ไม่ใช่ว่ามันกระจายมาแล้วมาโดนโรงพยาบาล แต่เป้าหมายคือพลเรือนปืนใหญ่ถล่มโรงพยาบาล
ค่ะ
หลักฐานชัดขนาดนี้ อันนี้ท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสินนะ
ค่ะ
นะก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วผมเห็นด้วยกับท่านนายกเศรษฐา
อ่าดิฉันเห็นด้วย
นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ